ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องทำง่ายให้ยากนะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ เรื่องการรักษาคมตัดดอกสว่านนะครับ คนที่เรียนเครื่องกลมาครับก็น่าจะรู้นะครับ ว่า อะไรเครื่องมือที่เป็นคมตัดนะครับ อย่างเช่นเลื่อยนะครับ เลื่อยเหล็ก เลื่อยแบนซอ ดอกสว่าน ดอกเอ็นมิน ดอก high speed นะครับ พวกนี้นะครับ ก็คือ ต้องการ การหล่อเย็นนะครับ คมตัดนะครับ เพื่อไม่ให้คมตัดมันเสียหายนะครับ พอเวลาคมตัดมันเสียหายนะครับ มันจะกินชิ้นงานไม่เข้าแล้วนะครับ ถ้าเป็นดอกสว่านก็จะกินชิ้นงานไม่เข้านะครับ แล้วก็จะใช้ได้แป๊บเดียวนะครับ ได้น้อยครั้งเจาะรู2รูนะครับ คมตัดก็จะเสียนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่หล่อลื่นคมตัดนะครับ อันนี้ก็เป็นที่รู้กันนะครับสำหรับเครื่องกลนะครับ อันนี้ ก็กลับมาพูดถึงเรื่องงานบ้านๆนะครับ ที่เราเจออยู่นะครับ ก็คืองานเจาะเหล็กนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ควรหล่อเย็นทุกครั้งนะครับ เพื่อรักษาคมตัดนะครับ ไม่งั้นอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เจาะได้แป๊บเดียวเดี๋ยวคมมันก็จะไปนะครับ คมมันจะไหม้ คมมันจะสึกนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงที่ผมรูดเนี่ย ตรงที่กินเหล็กเนี่ย คมมันก็จะสึกไปนะครับ ทำให้เสียเวลาในการเจาะนะครับ เสียเวลาในการรับดอกใหม่ แล้วก็เริ่มการเจาะใหม่นะครับ ถ้าเราหล่อเย็นคมตัดนะครับ เราสามารถ ใช้ดอกนี้นะครับ อย่างน้อยได้ครึ่งวันหรือวันหนึ่งนะครับ สมมติว่าเราใช้หนักๆนะครับ กว่าจะได้รับดอกอีกทีหนึ่ง แล้วดอกเราก็จะไม่ไหม้นะครับ <coughs> ก็คือประหยัดเวลานั่นเองนะครับ แล้วก็เซฟดอกสว่านเราด้วยนะครับ ไม่มารับบ่อย รับบ่อยดอกก็จะสั้นลงสั้นลงนะครับ <coughs> อันนี้ เราเจาะอยู่บ้านนะครับ ผมใช้อะไรหล่อเย็นครับ โดยปกติแล้วครับ ถ้าเป็น <coughs> ตามโรงงานนะครับ หรือว่าช็อปเครื่องมือกลครับ ทั่วๆไปเขาจะมีน้ำยาหล่อเย็นโดยเฉพาะนะครับ มา หล่อเย็นครับ จะเป็นน้ำยาขาวๆนะครับ หรือก็แล้วแต่ยี่ห้อนะครับ ซึ่งใสนะครับ เหมือนน้ำนะครับ ไหลได้เหมือนน้ำ ก็จะฉีดลงไปนะครับ ระหว่างเจาะรูนะครับ ก็จะฉีดลงไปครับ ทีนี้เราอยู่บ้านนะครับ เราคงไม่มีตังไปซื้อนะครับ น้ำยา สำเร็จรูปหรือน้ำยาแบบพร้อมผสมนะครับ ที่จะมาใช้นะครับ เราก็จะใช้ เป็นน้ำมันเก่านะครับ น้ำมันเครื่องเก่านะครับ น้ำมันเครื่องเก่า น้ำมันเครื่องเก่าต้องเป็นน้ำมันเครื่องเบอร์ที่ใสหน่อยนะครับ อย่างน้อยต้องเป็น30นะครับ หรือว่า40ก็ยังโอเคอยู่นะครับ แต่ยังไงก็ได้ให้มันใสนิดนึง ให้มันใส มีความใสความไหลง่ายนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปหล่อลื่นคมตัดได้ง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปใช้น้ำมันเบอร์หนืดๆนะครับ มันจะไหลเข้าไปในคมตัดยากนะครับ ก็จะทำให้คมตัดร้อนแล้วก็สึกเหมือนเดิมครับ อันนี้คือผมเจอมาแล้วนะครับ เจอมาแล้วก็จะมาแชร์บอกกันว่า เป็นน้ำมันเบอร์ใสๆหน่อยนะครับ น้ำมันเครื่องที่เราใช้แล้วเนี่ยครับ ของผมก็จะเป็นเบอร์30นะครับ ผมถ่ายมาจากรถผมนะครับ เป็นรถเครื่องยนต์เบนซิน ก็ดีที่สุดครับ มันก็จะใสหน่อย ถ้าไปใช้เบอร์หนืดนะครับ ก็คือสังเกตดูแล้วครับ ผมเคยใช้เบอร์หนืดนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ปรากฏว่า ดอกร้อนนะครับ นั่นหมายความว่ามันไม่ได้ช่วยระบายความร้อนอะไรเลยนะครับ น้ำมันเบอร์หนืดๆใช้ไม่ได้นะครับ ต้องใช้เป็นน้ำมันเบอร์ใสๆยิ่งใสยิ่งดีครับ ก็ผมก็จะมาแชร์ไว้แค่นี้ครับว่า หล่อเย็นแบบบ้านๆนะครับ น้ำมันเบอร์ใสๆเข้าไว้ครับคมตัดดอกสว่าน ประมาณนี้ครับ เราจะได้ใช้ดอกเราไปได้นานๆครับ ไม่เสียเวลารับ เดี๋ยวถอดเข้าถอดออกนะครับ ถอด ดอกออกมารับแล้วก็ ใส่เข้าไปใหม่มันก็เสียเวลางานของเรานะครับ โอเคครับ ผมก็แชร์ ประสบการณ์ไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม